สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม yakuza ภาค เจ็ด นะ เราก็ต่อกันเลยนะครับจาก episode ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องไปสะกดรอยตามน้องนาโนฮะนะไปแอบเฝ้ามองดูดิว่าเธอนัดใครหรือเปล่านะ ที่ร้านกาแฟนะครับ อ้าวละถึงแล้วที่นี่ Pocket Cafe
くそ。
บ้าเอ้ยมันเต็มนี่นะ
おい、
นี่ดูตรงนั้นสิ
あれ見て。菜の葉だ。
เอานั่นไงนาโนฮะเอาละเราเข้าไปถามเธอเลยดีกว่านะ
よし、早速問い詰めようぜ。バカ。
เอ้ยไอ้โง่เอ้ยเข้าไปถามตรงๆแล้วเธอจะตอบเราอย่างนั้นเหรอ
素直に裏引きを認めるわけねえだろ。問い詰める前にこっちも証拠を掴んでからだ。
เราน่าจะรอจนกว่าจะมีหลักฐานที่แน่ชัดแล้วค่อยเข้าไปคุยกับเธอ
ここは元刑事の言うことを聞いてくるぜ。
นั่นสิ ลองไว้ใจอดีตนักสืบก็แล้วกันนะ ขอโทษนะครับ
すみません、ただいま満席でして。
ตอนนี้ร้านของเราเต็มอยู่นะครับ อ๋อฉันแค่มาเจอคนที่นัดไว้นะ
菜の葉の前に座った。
เขาเข้าไปนั่งกับนาโนฮะแล้ว หรือว่าเขาจะเป็นจ็อบพิเศษของเธอ
あの男、裏引き相手なのか？うん、
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
二人の会話が聞ければ
แต่ถ้าเราได้ยินเสียงที่เขาคุยกันแล้วก็บางทีอาจจะยืนยันในสิ่งที่เราต้องการก็ได้
証言が取れるかもしれねえな。証言ったって
มันก็ใช่นะแต่เราไม่มีทางได้ยินอะไรจากตรงนี้หรอกนะนี่คาสุกะ
こっからじゃ何も聞こえねえぞ。カズマ、スマホ持ってるな。俺に電話かけろ。
นายยังมีโทรศัพท์ของนายใช่ไหม โทรหาฉันสิ
わかった。
เข้าใจแล้วล่ะ
あ、あの、すみません。
เออขอโทษนะครับ ตอนนี้ร้านของเราเต็มแล้วนะ
満席でして。
เออขอโทษนะไอ้น้องแต่ฉันขอใช้ห้องน้ำหน่อยได้ไหมตอนนี้มันขี้จะแตกแล้วเนี่ยแต่โปรดช่วยหน่อยเถอะอ่ะครับ
悪いが便所だけ貸してくれねえか。クソも多そうだよ。なあ、いいだろう。はい。
เชิญครับ
すみません。
ขอโทษนะคะ
わざわざ来ていただいて。
ที่ต้องให้คุณมาพบฉันที่นี่ คุณไม่เป็นอะไรนะครับ ดูคุณเหนื่อยมากเลย
最近、
เออทุกวันนี้คือสุขภาพของฉัน
体の調子が。
งั้นเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลย เรื่องเงิน
今、
นี่เขาพูดถึงเรื่องเงินด้วย
金って言ったぞ。
ต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลย
あの男が裏引き相手で間違いねえ。待て。
รอก่อน รอจนกว่าจะมีการส่งมอบเงิน
受け渡しの瞬間を押さえてから。
なんとか
นี่ค่ะ ประมาณสองล้านเยน
にひゃくまん。
はあ？うん？
ยังเหลืออีกสามล้านนะครับ เพียงแค่ว่าอีกสิบวัน กรุณาเอามาด้วยนะครับ แต่
やっぱり。
มันยากหน่อยนะคะ อย่าบอกนะครับ พ่อของคุณ คุณพูดเองนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เออไม่ค่ะ
お願いします。
ได้โปรดด้วยนะคะ แต่ว่าต้องเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ นั่นสินะครับ แต่ว่าคุณเข้าใจใช่ไหมล่ะครับเรื่องทั้งหมดนี้ ค่ะ
でも父
แต่ว่าพ่อของหนู <laughs> ไม่เป็นอะไรหรอกครับ
大丈夫ですね。
เออค่ะ
あ、はい。
ทุกๆอย่าง พ่อของคุณกับตัวคุณ จะเรียบร้อย เออฉันอยากเจอพ่อ
会うことは。
เออผมทำไม่ได้ครับ เพื่อเป็นสิ่งดีที่สุด พ่อ ได้โปรดเถอะค่ะ
お願いします。
เข้าใจแล้วครับ เชิญ
なんで
เอ๊ะแล้วทำไมเธอต้องจ่ายเงินเขาด้วยเนี่ย
しかもにひゃくまん。
ใช่แล้วล่ะเงินสองล้านเยนนี่ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ
菜の葉さんは
นี่พวกนายคิดว่าคุณนาโนฮะเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไร
事件に巻き込まれてるんじゃ。
ไม่น่าไว้ใจหรือเปล่า อย่างเช่นอะไรล่ะ
詳しいことは
ฉันเดาว่าเราคงต้องคอยไปถามเธอด้วยตัวเองซะแล้วล่ะ
本人に聞いてみるしかね
อ้า เจ็บนะเว้ย
え。なあ、悪い。
เอ้ยขอโทษนะเพื่อน ไอ้แก ถ้าขอโทษแค่นี้แล้วมันหากัน เราก็ไม่ต้องการมีตำรวจก็ได้ แกจะมารับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง แกทำกระดูกเพื่อนฉันหักแล้วเนี่ย
わけねえだろ。
เอ้ยอย่าเพิ่งหาเรื่องกันได้ไหมเนี่ยขอโทษนะไอ้น้อง
急いで。
พวกเรากำลังรีบ ถ้าว่าแกไม่มีเวลาขนาดนั้น พวกแกก็แค่จ่ายเงินมา สักแสนเยนเป็นไงสำหรับค่ารักษา
付き合ってらんねえ。
ฉันไม่มีเวลาให้กับเรื่องไร้สาระแบบนี้นะ แล้วเจอกันแกจะไปไหนวะ อ้าวมาดิ ไอ้นี่หาเรื่องกันซะแล้ว
ほら来い。
ฟาดฟาดฟาด
ほら来いよ。
พ่นไฟ
どうする
ไปซ้ำอีกตัวหนึ่ง เอามาอัดตัวนี้ เออกดผิดนะครับ ไปอัดนี่ นี่แน่ยันหน้า โดนแล้วกูปลาโลบ อุ้ยบล็อก โอ้ยบล็อกสิโอ้โหไม่ได้เลย หลบครับ ไปตีให้ตายไปก่อนตัวหนึ่ง ไม้ backswing นี่แน่ ตายไป พ่นไฟ ฮึบ เรียบร้อยตัวสุดท้ายนะครับ
俺の番か。
มาอยู่ในสมุดโซจิมอนของเราซะดีๆนี่นะ ตายไปซะ level up พอดีไม่ต้องเติมเลือด บ้าเอ้ยเราจะไม่ลืมเรื่องนี้แน่ ตายเถอะพวกนี้มาไม่ถูกจังหวะเอาซะเลยนะเนี่ย นาโนฮะไปไหนแล้วเนี่ย ดูท่าเราจะคลาดกับเธอซะแล้ว เราจะเอายังไงต่อดีล่ะกลับไปที่อาบอบนวดไหม ถึงแม้ว่าเราจะกลับไปตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรจะรายงานอยู่ดีนะ
おい。
ดูนั่นสิ เราลองตามเข้าไปดูดีไหม
なあ。
นั่นสินะมันอาจจะเป็นหนทางของเราก็ได้
社会福祉法人。
องค์กรสังคมสงเคราะห์เหรอ
おそらく介護施設だ。
ดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านพักคนชรานะ แล้วก็เป็นอันที่หรูหราซะด้วย
建物だけど。こいつは確か
เออถ้าฉันจำไม่ผิดที่นี่เคยเป็นธนาคารมาก่อนตั้งแต่สมัย
明治時代に建てられた旧財閥系の銀行の建物だ。
ยุคเมจิ
何十年も前に公益財団が買収したと聞いてはいたがな。
แต่รู้สึกเหมือนว่ามันจะถูกซื้อมาหลายทศวรรษแล้ว จากมูลนิธิสาธารณประโยชน์ซันไลท์แคสเซิลงั้นเหรอ
日だまりの城か。気品漂ういかにも高級そうな施設だ。
ฉันแน่ใจแล้วว่ามันต้องแพงแงแงนี่เรารู้ใช่ไหมว่านาโนฮะเนี่ยทำงานที่อาบอบนวดเพื่อมาจ่ายค่าดูแลพ่อของเธอ
確か彼女は親父さんの介護費用を稼ぐために生徒働いてるって言ってたよな。うん。
ใช่แล้วล่ะบางทีที่นี่อาจจะเป็นที่นั่นก็ได้นะ
ってことは親父さんが入所してるのはここかもしれん。じゃあ、
เอ๊ะหรือจะเป็นไปได้ไหมว่าคนที่เธอนัดเจอที่คาเฟ่จะเป็นพนักงานที่นี่นะ
さっき書店で会ってた男はここの職員か。
และถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ไม่มีอะไรน่าสงสัยเลย
だとすりゃ何の事件もねえよ。
เพราะว่าเธอก็แค่มาจ่ายเงินให้กับพ่อของเธอ
彼女はただ親父の施設料を払っただけだ。どんなに高級な施設だからって
ฉันไม่รู้นะว่าที่นี่มันหรูหราขนาดไหนแต่นายจะจ่ายเงินสดสองล้านเลยเหรอ
にひゃくまんも現金で支払うか。
การจะจ่ายค่าบ้านนะมันก็อีกเรื่องนึงแต่ไปจ่ายที่คาเฟ่เนี่ยนะ
施設の中で浮かすならまだわかるが、喫茶店だぞ。まあ、
มันก็จริงนะ
そう言われりゃそうだ。
喫茶店の
จำที่พวกเขาคุยกันได้ไหม นาโนฮะน่ะขอเจอพ่อของเธอ แต่เขาก็ปฏิเสธ
頼んだが、あいつはそれを拒んでた。
สวัสดีค่ะ Sunlight Castle Front Desk ค่ะ เออขอโทษนะครับ ที่นี่คือที่ที่พ่อของคุณนาโนฮะอาศัยอยู่หรือเปล่าครับ นาโนฮะซังเหรอคะ อ๋อ คุณหมายถึงคุณนาโนฮะมาคุดะใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ พ่อของเธออยู่ที่นี่ค่ะ ให้ฉันช่วยอะไรได้บ้างคะ เออครับ พวกเราคือเพื่อนร่วมงานของคุณนาโนฮะมารุกะนะครับ ขออนุญาตเข้าไปหน่อยได้ไหมครับ ขอประทานอภัยอย่างสูงนะคะ แต่ผู้ที่จะอนุญาตให้เข้ามาในนี้ได้ มีสิทธิ์แค่เครือญาติสนิทเท่านั้นค่ะ เออ ฉันเดาไว้แล้วล่ะ เออ จริงๆแล้วเราไม่ได้มาเพื่อพบกับเขานะครับ จริงๆก็คือผมกำลังมองหาที่พักคนชราให้กับพ่อของผมเองน่ะ คุณนาโนฮะบอกว่าที่นี่ดีมากเลย ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าผมจะลองมาเช็คดูนะครับ ขออภัยอย่างสูงนะคะ แต่ว่าคุณไม่สามารถเข้ามาในตึกนี้ได้จนกว่าคุณจะทำสัญญากับพวกเราเรียบร้อยแล้วค่ะ
え？
คุณสามารถแวะเข้าไปดูโฮมเพจของเราได้เพื่อเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่นั่นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด คุณสามารถตั้งคำถามในเพจของเราด้วยก็ยังได้ค่ะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้เราเข้าไปข้างในนะ ใช่เลย ดูไม่ค่อยน่าแปลกเลยสินะเนี่ย เอาละครับ มันบอกให้เรากลับไปที่อาบอบนวดอีกครั้งนะ ไป let's go อุ้ยสตู เราไม่อยากสู้อะ มันเยอะด้วยอะ ขี้เกียจสู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เอ่อ เอาไงดีวะ อืม ข้ามถนนไปข้ามอีกฟากดีกว่า ไป เอาเราจะถึงแล้ว เอา เจออะไรเนี่ย ช่วยรับไปหน่อยครับ หืม ได้ sub story มาแล้วนะครับ เฮ้ย นั่นอะไรนะ
さあ。
ใครจะไปรู้ล่ะ บางทีมันอาจจะเป็นใบปลิวเกี่ยวกับพวกบริการทางเพศหรืออะไรสักอย่างอะ แต่มันก็ไม่ใช่ของสำหรับพวกที่ไม่มีตังค์อย่างเราอยู่แล้วล่ะนะ เฮ้ย ดูสิ มันบอกว่าคนที่โทรไปคนแรกนะจะได้บริการฟรีด้วย
そんな都合
เฮ้ย มันฟังดูดีเกินไปนะเพื่อน ยังไงพวกนั้นก็ต้องหาทางเก็บเงินจากพวกเราอยู่แล้วล่ะนะ ไม่ทางนั้นก็ทางนึง มันก็ใช่นะแต่เราไม่มีทางรู้นะจนกว่าเราจะลองโทรไปใช่ไหมเฮ้ยเชื่อฉันสิฉันเกิดมาในอาบอบนวดนะเว้ยเฮ้ยทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปแล้วขณะที่นายถูกขังอยู่ในคุกก็ได้มาส่งมานี่ นี่เดี๋ยวก่อน คนแรกที่โทรไปอย่างนั้นเหรอ ก็เหมือนกับนกที่ได้กินหนอนเป็นตัวแรกสินะ สวัสดีครับ เออครับผมผมเห็นใบปลิวโฆษณาของคุณแล้วบอกว่าคนที่โทรมาคนแรกเนี่ยจะได้บริการฟรีอ๋อใช่แล้วครับขอบคุณมากนะครับ แล้วก็คุณก็เป็นคนแรกเลยที่โทรมาเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะเป็นคนเลี้ยงคุณเองนะครับเยี่ยมไปเลยอ่ะแล้วมันก็ฟรีจริงๆใช่ไหมครับ แน่นอนครับเอาละทีนี้กรุณาบอกชื่อและที่อยู่ของคุณด้วยนะครับ เออผมชื่ออาดาจิและตอนนี้ผมอยู่ที่ เอ่อถนนโอฮามะครับอืมที่นั่นค่อนข้างอันตรายซะด้วยโอเคครับผมเข้าใจแล้วเราจะส่งคนที่ดีที่สุดของเราไปเดี๋ยวนี้แหละครับโอ้คนที่ popular และดีที่สุดเลยเหรอครับบริการดีจริงๆเลยนะเนี่ยเราต้องการให้คุณประทับใจกับการบริการของเรานะครับเอาละทีนี้กรุณารออยู่ที่เดิมที่คุณอยู่ด้วยนะครับคุณจะให้คนของคนมาหาผมเหรอครับ ไม่ใช่ไปเจอที่โรงแรมหรืออะไรแบบนั้นนี่น่าจะเป็นการนัดเจอกันแล้วก็ตกลงกันใช่ไหมครับ
どうだったんだい？
เป็นยังไงบ้างอะ <laughs> ฉันได้มันแล้วล่ะพวกเขาจะส่งสาวที่ popular ที่สุดมาที่นี่ฟรีๆจริงหรือเนี่ยจริงสิวะฉันสาบานเลย บริการทางเพศสมัยนี้นี่ Amazing จริงๆเลยขอโทษที่ให้รอนะครับ หืม อะไรวะเนี่ย ดำทะมึนเลย อะไรเนี่ยแกเป็นใคร ท่านอาดาจิใช่ไหมครับ เออใช่นั่นฉันเองแหละ ขอโทษที่ต้องทำให้รอนะครับผมแกรี่บัสเตอร์โฮม จาก Delivery Help Service Poundmate ครับ เออ Poundmate นั่นไม่ใช่ sex shop อย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่เลยครับ Poundmate ของเราจะส่งคนมาช่วยคุณต่อสู้ ช่วยเราต่อสู้ เฮ้ยพวกแกน่ะพูดเสียงดังเกินไปแล้วนะเว้ย แค่นั้นแหละ ฉันจะหุบปากพวกแกเองซะ รู้สึกว่าจะมีพวกกุ้ยปากมากโผล่มาได้จังหวะพอดีสำหรับการใช้บริการครั้งแรกของคุณ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยแต่พวกเรามาสู้กันเถอะคาสุกะเออ เนื้อเรื่องแม่งโคตรไร้สาระเลยอะอันเนี้ย มาเจอบุรุษน่าสงสัยนะครับ นี่ไงพาวเมดมาแล้ว พาวเมดเป็นผู้ช่วยผู้ทรงพลังมากที่มีการโจมตีระยะกว้าง แต่การเรียกเขาแต่ละครั้งนั้นจะต้องใช้เงินในการเรียกแล้วเงินนี่ก็ขึ้นอยู่กับพาวเมดแต่ละตัว แต่ว่าการเรียกครั้งแรกของคุณจะฟรีเสมอโอเค ลองเรียกดูเลยนะครับพาวเมด นี่เหมือนเรียกมนต์อสูรสินะ ฉันเลือก นาย
よろしく。
ส่งด่วนแบบพิเศษมาเลย
副上司、好みは
แกรี่บัสเตอร์โฮมมิสเตอร์พาวเมด
スタートね。
เริ่มการให้บริการได้ ขวาจากนั้นก็ซ้าย
フィニッシュね。
นี่แกรี่บัสเตอร์โฮมคัมมิ่ง จนกว่าคราวหน้ากระโทรมาอีกนะครับ <laughs> อะไรมาเนี่ย ทีเดียวตายหมู่เลยนะครับ
強くなっ
ดีดีดี
なんだこいつ。
บ้าที่สุดพวกเขาแข็งแกร่งเหลือเกิน
さて、とどめです。
เอาละครับสำหรับ
即死と副上司、
การจบงานของเราจะให้ตายในทันทีหายใจแบบรวยละริน
お好みは
จะเอาแบบไหนดีล่ะอ้าวพวกเราขอโทษ
これにて無料体験
ตอนนี้การทดลองใช้ฟรีนั้นจบลงแล้วนะครับ คราวหน้าคุณต้องเสียตังค์ด้วย
またのご指名
ผมตั้งหน้าตั้งตารออยู่นะครับ
お待ちしてお、
เออเออเออแน่นอน
おう。それでは。
ถ้าอย่างนั้นขอลาก่อนนะครับ
一体何だ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
さあな。
นั่นสินะ
はあ、
เฮ้ยตายเถอะ
俺の胸を風俗が。
ฉันก็แค่ต้องการจะเสียวเท่านั้นเองอะ
デリバリー
พาวเมดเหรอ มันไม่ได้ฟรีแต่แน่นอนเลยมันต้องช่วยเราได้แน่
金はかかるが、いざという時に使うのもいいかもしれねえな。
จบ side story นะครับ แล้วก็ได้พาวเมดมาด้วย นี่ตอนนี้สามารถ access เข้าถึงการใช้พาวเมดได้แล้ว แล้วก็ได้คนแรกมาแล้ว Palmate Selection has expanded เอาละไปภารกิจของเราต่อดีกว่านะครับ อยู่ข้างหน้านี่แหละ ถึงละมีการ side quest มาขัดขวางเล็กน้อย
入居費用
ใช้เงินห้าล้านเยนในการส่งคนไปอยู่ที่นั่นเหรอแล้วก็ต้องจ่ายอีกห้าแสนเยนทุกๆเดือน
ひゃくまん円。そんで毎月ごじゅうまん払うって。いくらソープ嬢に転職したからって
เธอสามารถจ่ายได้จริงๆอย่างนั้นเหรอเนี่ย
簡単に払える額じゃねえぞ。これで驚くのは早いぞ。
เฮ้ยนี่ไม่ใช่สูตรที่บ้าที่สุดนะ ลองดู
見てみろ、このエクセレント コースってやつを。
Excellent Course ของพวกเขาเซ่
入居費にせんまん。
อะไรเนี่ยค่าแรกเข้า ยี่สิบ ล้าน แล้วก็จ่ายหนึ่งล้านทุกๆเดือน
月額ひゃくまん。
นี่มันบ้าอะไรวะ
いわゆるブイアイピルームってやつだろうな。
อาจจะเป็นการบริการแบบซูเปอร์ วี ไอ พี
まさか
ก็ได้ นี่อย่าบอกนะว่านาโนฮะเอาพ่อเข้า
エクセレントコースの親父さんを？
Excellent Course เนี่ย ฉันไม่นึกเลยว่าเธอจะทำแบบนั้น
さすがにそれはない。いや、
ไม่หรอก ฉันคิดว่านาโนฮะอาจจะทำแบบนั้นก็ได้ เท่าที่ฉันรู้จักเธอนะนะ
そういう子なんだよ。
พ่อของนาโนฮะน่ะเป็นคนในครอบครัวคนเดียวที่เธอเหลืออยู่แล้ว เหตุผลที่เธอเลิกทำงานที่บริษัทยักษ์ใหญ่และเข้ามาทำงานที่นี่ ทั้งหมดนั่นก็เพื่อพ่อของเธอ ที่เป็นคนเลี้ยงเธอมาด้วยตัวคนเดียว เธอต้องการให้พ่อของเธอมีความสะดวกสบายมากที่สุดเท่าที่เธอจะสามารถทำได้จนกว่าพ่อของเธอนั้นจะจากไป ฉันพอจะรู้ว่าเธอจะต้องส่งพ่อของเธอนั้นไปอยู่ในที่ที่แพงมากๆ แต่นี่มันมากเกินไป นาโนฮะคิดเสมอว่าไม่มีอะไรดีเพียงพอสำหรับพ่อของเธอ หัวหน้า เรื่องทั้งหมดนี้คงไม่เกี่ยวกับเรื่องจ็อบพิเศษอะไรนั่นหรอกใช่ไหมครับ คุณให้เราตามสืบเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วคุณห่วงเธอใช่ไหมล่ะ ก็ใช่นะ เมื่อพวกเธอมาทำงานที่นี่ ฉันก็ยังพอปกป้องพวกสาวๆพวกนั้นได้ แต่ถ้าปัญหานั้นมันเกิดขึ้นนอกร้านนี่แล้วก็ ฉันก็ไม่มีพลังอำนาจอะไรช่วยพวกเธอได้เลย นายไม่มีทางรู้เลยว่าพวกเขาจะต้องเจอปัญหากับอะไรบ้าง ดังนั้นฉันก็เลยมักจะเป็นห่วงเสมอเมื่อพวกเขาเนี่ยขอลางาน
あんた、
แสดงว่านายเอาใจใส่พวกเขาเป็นอันดับแรกเลยสินะ
本当は従業員思いのいい店長じゃないか。口が悪いもんで誤解しちまったよ。
เป็นข้อผิดพลาดเล็กๆที่เกิดขึ้นเมื่อนายเนี่ยทำเป็นไม่สนใจเกี่ยวกับมัน
菜の葉の裏引き相手はもう探さなくていいよ。
พวกนายไม่ต้องคิดเลยนะว่าเธอน่ะจะรับแขกข้างนอกนั่นอีกถ้าเธอต้องยอมเสียทุกอย่างมากขนาดนั้นเพื่อให้พ่อของเธอได้สุขสบายแล้วก็ฉันก็ไม่มีสิทธิ์ที่เข้าไปขัดขวางอีกแล้วล่ะแต่ฉันก็ยังสงสัยอยู่นะว่าเธออาจจะโดนหลอกอยู่ก็ได้
彼女は親父さんのために危険を冒してでも売れ向きしなきゃいけねえ邪魔する権利はねえ。俺は目をつぶるしかねえ。おそらく彼女は裏引きしちゃいねえっす。え？今日見た彼女は髪の毛もボサボサで
ตอนที่เราเจอเธอวันนี้ผมเผ้าเธอดูรุงรังและเธอก็ดูแย่มากเลยละ
ひどくやつれてます。店長に電話してきた通り、
ฉันการันตีได้เลยนะว่าเธอไม่ได้โกหกหรอกที่พูดทางโทรศัพท์เกี่ยวกับเรื่องที่เธอมันรู้สึกไม่สบาย
彼女は体調を崩してるのは間違いない。見た感じだと
ถ้าจะให้ฉันเดาล่ะก็
心労で参ってるって感じだったよ。
รู้สึกว่าเธอจะต้องพบแรงกดดันมากมายเลยนะ กดดันอย่างนั้นเหรอ
心労？
ใช่แล้วล่ะและเหตุผลก็คือ
理由はおそらく。親父さんの保証人は間違いないと思うんだよ。
ฉันแน่ใจว่านาโนฮะคือคนรับประกันเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับพ่อของเธอ
その菜の葉が
แต่เรื่องที่มันไม่น่าจะเป็นก็คือ
親父さんに会わせてもらえないなんてどう考えたっておかしい。
ทำไมพวกเขาไม่ปล่อยให้เธอได้พบกับพ่อล่ะเธอเพิ่งจ่ายเงินให้กับคนจากที่นั่นสองล้านเยนใช่ไหม
今日だって施設の人間ににひゃく
今日のにひゃくまんは入居費用の一部だ。
เงินสองล้านนั่นบางทีมันอาจจะไม่ใช่เงินทั้งหมดที่ต้องจ่ายด้วยซ้ำ
おそらく
ฉันเดาว่าจนกว่าเธอจะจ่ายครบ
彼女が全額を支払い終えるまで、
พวกนั้นคงไม่ปล่อยให้เธอได้พบกับพ่อของเธอแน่
施設は親父さんに会わせないつもりなんじゃないのか。
本当ならひどい話だ。
ๆนั่นมันบ้ามากเลยนะ
ありえねえ話じゃねえだろ。
ฉันพอจะมองออกอยู่นะ เพราะว่าทุกวันนี้
今やごにんにひとり以上が高齢者って時代だ。
หนึ่งในห้าของคนในประชากร
そこを狙う悪質なビジネスも横行してる。
เป็นคนสูงอายุและการต้มตุ๋นส่วนมากก็เกิดขึ้น
一見無用そうに見えるこんな施設だって、
มันไม่สำคัญหรอกว่ามันจะดูน่าเชื่อถือและหรูหรายังไงภายนอก
どんな憂いがあるか分かってるんじゃねえ。
แต่นายไม่มีทางรู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
きっとこうじゃねえか。
มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
入居費用は分割支払いでいいと言って、
บางทีพวกเขาอาจจะยอมให้พ่อของเธอลงชื่อเข้าไปอยู่จ่ายเงินค่าเข้า
まずは親父さんを施設に入れる。ところが蓋を開けてみると、全額支払い終えなければ
ทีหลังก็ได้และพอทุกอย่างมันเริ่มขึ้น
面会すらさせてもらえない。
พวกเขาก็ไม่ให้เธอเจอกับพ่อจนกว่าเธอจะจ่ายเงินครบ
なんでそんなこと。
แล้วทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยบางทีอาจจะเป็นเพื่อการบีบให้เธอนั้นจ่ายเงินเร็วขึ้น
先は無理してでも早く払い終えようとするだろう。結果施設としては迅速かつ
สรุปก็คือทางบ้านคนชรานั้นต้องการเงินของเขาเร็วที่สุด หรือว่ามันไม่จริงนะ ไม่หรอกคนที่มีใจเจ้าเล่ห์
そのまさかを平気でやる連中だ。
ชอบทำสิ่งแบบนี้ได้โดยไม่ต้องคิดด้วยซ้ำ แสดงว่านาโนฮะเนี่ยกำลังเครียดอย่างมาก แล้วก็ทำให้สุขภาพแย่ไปด้วยสินะ ใช่แล้วล่ะ และเธอกำลังสูญเสีย
収入が減る一方だ。
มากขึ้นมากขึ้น
そしてこれからますます支払いが遅れるだろう。
และนั่นก็หมายความว่า เธอจะต้องใช้เวลามากขึ้นในการจ่าย
あなたは親父さんに会えるのはいつになる
งั้นแล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เธอจะได้เจอพ่อของเธออีกก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้แหละนะ
と先だな。下手するともっとひどいことに。
แย่ที่สุดมันคงจะแย่ลงไปกว่านี้อีกน่าหมายความว่ายังไงอ่ะ
どんな契約をあの施設としたのかわからんが、
ฉันไม่รู้นะว่าในสัญญานั้นระบุอะไรไว้บ้าง
最悪は支払いができない時点で、
แต่ถ้าเธอไม่จ่ายเงินแล้วก็
親父さんも追い出されて金も返金されないと。
เขาอาจจะไล่พ่อของเธอออกจากที่นั่น โดยเก็บค่าเงินที่เธอจ่ายไปแล้วล่วงหน้าได้
なんてこった。
นั่นมันแย่มากเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทำงานอย่างหนัก
彼はこの仕事思いしても頑張った彼女。パンフレットが立派なら、
ภายนอกนั้นอาจจะดูดีมีสีสันเหมาะสมราคาแพงแต่ภายในนั้น
中が劣悪な環境だとしても誰にも気づかれない。施設としては彼らの手間と金が省けるし。
เน่าถึงแก่นเลยทีเดียวพวกนั้นกำลังหาเงินได้อย่างมหาศาล
結局のところ、
โดยการทำตัวเป็นคนดีแบบนี้
入居時費用を早く支払おうが遅れようが、
พูด ง่ายๆแม้ว่านายจะจ่ายเงินหรือไม่
施設にはメリットしかねえってわけだ。
บ้านพักคนชราอย่างนั้นก็มีแต่ได้กับได้
その世の中だってりゃ、
ถ้าสิ่งที่นายพูดนั้นเป็นความจริงทั้งหมดแล้วก็ที่นั่นเนี่ยก็เป็นที่แหล่งคอร์รัปชันชั้นเยี่ยมเลย
とんでもねえ悪徳施設だ。
ได้โปรดเถอะพวกนายต้องช่วยพ่อของนาโนฮะออกจากที่ที่แย่แบบนั้นมานะ หัวหน้า ถ้ามันเป็นเรื่องง่ายแบบนั้นผมแน่ใจว่าพวกเรานะยินดีจะช่วยอยู่แล้ว แต่พวกนั้นนะไม่ยอมให้คนนอกเข้าไปง่ายๆซะด้วย แม้กระทั่งลูกสาวเขาเองก็เหมือนกัน การรักษาความปลอดภัยก็แน่นหนามากดังนั้น เลิกหวังที่จะแอบเข้าไปได้เลย ไม่นะ ฉันคิดว่าฉันพอจะมีหนทางดีๆอยู่
店長、
หัวหน้าผมรับงานซ้อนกันเนี่ยจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
この店、副業っておえ？少しの間、
เราจะต้องถูกจ้างและทำงานที่ Sunlight Castle ให้ได้
俺たちは日だまりの働いてきますわ。
แสดงว่าพวกเขาเนี่ยปล่อยให้พนักงานเข้าไปสินะนี่นายคิดว่าพวกเขาจะจ้างพวกเราอย่างนั้นเหรอ
そんなに簡単に雇ってくれるか？ハローワークの幹部所長に頼み込 んでみます。
ลองไปถามคุณคันเบะที่ Hello Work ดูก่อนก็แล้วกันนะ ฉันแน่ใจว่าเขาอาจจะพอมีหนทาง
力になってくれるはずだ。
อ้าว งั้นฉันจะลองโทรหาคันเบะดู แล้วบอกแผนของพวกเราให้เขาฟัง ได้โปรดช่วยพ่อของนาโนฮะด้วย เพื่อนนาโนฮะจะได้กลับมาทำงานที่นี่อีกครั้ง เอาละครับ ตอนนี้มันให้เรามุ่งหน้าไปที่ Hello Work นะครับ แต่วันนี้คงแค่นี้ก่อนละครับ เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ